ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่ในรถอีกแล้ว ก็วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง วันนี้จะพามาดูนอกเหนือจากรองเท้าวิ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ ก็จะพาแวะไปจริงๆ ในเนี้ยวันนี้มีพาไปดูรองเท้าวิ่งนิดหน่อยด้วย แล้วก็ จะพาไปดูงานเปลี่ยนบรรยากาศบ้างคือเป็นงานไลฟ์สไตล์ของผู้ชายนะครับ ชื่องาน Gentleman Collection นะครับ ก็รวมพวกของ ที่ผู้ชายเขาสนใจกันไม่ว่าจะเป็นตัวรถ ซุปเปอร์คาร์มอเตอร์ไซค์ gadget แล้วก็ โมเดลอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูหน่อยว่างานเนี้ยมันเป็นยังไง มีอะไรบ้าง มีอะไรน่าสะสมบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง แต่ในเนี้ยมี อ่า ไป ดูร้านรองเท้าด้วย วันนี้จะแวะไปดู Sketchers นะครับ วันนี้เราจะไป Central Eastville กัน อ่า ลืมบอกจะไป Central Eastville นะ ก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Central Eastville นะครับผม เดี๋ยววันนี้พามา ทัวร์งาน Gentleman Collection
ใช่ที่
งานสไตล์แบบหนุ่มๆ
อืม ที่ Central Eastville
Eastville นะครับ ก็มีอ่าเขาเรียก
อืม
item ของผู้ชายหลายอย่าง
อะฮะ
วันนี้ก็เลยพา อีกคนหนึ่งที่ผู้ชายน่าจะชอบ มาให้พี่หยีรู้จัก
ก็ อา
อ่าอยากรู้จักไหมฮะคนนี้
ใครเอ่ย ใครเอ่ยคนนี้
อ่าคนนี้น้องน้องผมเอง เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวน้องเขาจะไปเลือกรองเท้าด้วยฝากพี่หยีช่วยพา
อ๋อ ใช่ ตอนนี้น้องเข้ามาหรือยังครับ?
มามาแล้วมาอยู่ข้างหลังเนี่ย
<laughs> อ๋อเหรอ
น้องมาอยู่ข้างหลัง
งั้นเราเรียกเขามาเลยไหมครับ?
อ่าเปิดตัวนี่ขอเชิญน้องมีครับผมอ่านี่
โอเคครับ
เฮ้ สวัสดีค่ะ มายูมีนะคะ
สวัสดี อ่าวายูมีนะคะ นี่ค่ะ
อา แล้วไงต่อ
น้องสาวผมเองนี่พี่พี่สั่นเลยนะ
อ๋อ
ทำทำไมดูเก่งๆ
<laughs>
พี่พี่
เป็นอะไร
เก่งนิดหน่อย
ผมออกจากฉากได้แล้วใช่ไหมเพราะว่ามีน้องเขาแล้ว
เออ พา พาน้องเข้ามา
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
พา
ค่ะ
เดี๋ยวไม่มีใครเซล
น้องเข้ามา โอ้เดี๋
<chuckles>
พาน้องมาเที่ยวหน่อยนะครับว่าว่า item ที่พี่หยีคิดว่าพี่หยีสนใจมีอะไรบ้าง
ได้ๆ ๆ ๆ
นี่พี่หยีก็ไปดูรองเท้ามานะ
อืม
<laughs> ยังไม่ซื้อสักที
<chuckles> ยังใจแข็งอยู่ <chuckles>
อุ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
วันจริง ๆ วันนี้จะพามาดู Skechers ด้วย
อาครับเดี๋ยวไปดูกัน
นะวันนี้จะมาไปดู Skechers ด้วยว่ารองเท้าผ้าใบเป็นยังไง
อืม
เพราะวันนี้ยังไงคงคอนเซปต์ช่องอยู่ไปดูรองเท้าวิ่งหน่อย
อืม ได้ๆ
เอาพี่หยีหายไปไหนวะ
อ้าวอยู่ข้างหลัง
เออ
ก็เดี๋ยวเรา
ทำไมหลบหลังแล้วอ่ะ
เดี๋ยวร้านรองเท้า
อ่ะ พี่พี่หยีอย่าหลบหลังนี่
หลบหลังอีกแล้วอ่ะ
เออ ค่ะ Skechers นะครับ โอเค ไซส์อะไรนะคะ
สามเก้าค่ะ
สามเก้าค่ะ สีอะไรนะคะเนี่ย
เหมือนกระเทยเลยนะ สีอะไรดีอ่ะมีสีที่เจ็บๆไหมคะ
มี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 ต้องเป็นสีนี้อันเดียวสีตัว นี้ สีเทามั้ง
เขานี่ไงข้างในเจ็บมากอ่ะ
อืมอืมอืม
พลิกพลิกด้านได้ไหม
พลิกไม่ได้ <laughs> แล้วรอ
อยากแบบพลิกด้านแล้วชอบสีข้างในมากเลยอ่ะ
ไหนดูดิ โอ้โห
ถ้าไปวิ่งแบบคงจะเด่นหน้าดู
ใช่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 
ยางแตกคนแรก
เอาพี่หยีไปไหนอีกแล้วอ่ะ
อยู่ตรงนี้แหละ
เอา
เราให้กำลังใจน้องเขาจากไกล
ตู้นะครับ
ๆ <chuckles>
<laughs> เอาพี่หยีไม่ทำไมพี่หยีทิ้งผมเงี้ย
ฮะ
ฮะ
คุณอยู่ตัวคนเดียวได้ ไม่เป็นไรหรอก <chuckles>
<laughs> ว่าเฮ้ยน่าสนใจดีตัว GOrun อ่า Seven Plus เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูซิว่าเฮ้ยมันน่าเป็นไงเราลองใส่ดูก่อนบอกก่อนเพราะว่านี่กะว่าเดี๋ยวจะจะเอามาลองเหมือนกันว่าว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ มาละ
ไม่อยากจะบอกเท้าเจ็บกว่า
มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเห็นจากข้างหลังมี
ได้
รถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์จากค่าย spyder ค่าย
อันนี้ของอะไรนะ Spyder
eton นะครับวันนี้ไปดูกันดีกว่าว่ามีรถแพงๆรถเจ๋งๆสไตล์ผู้ชาย
อืม ได้
มีอะไรบ้างพี่ วันนี้อัปเดตอีกรอบนึงนะครับก็มาที่งาน Gentlemen Collection อีกรอบนึงนะครับที่ Central Eastville นะครับก็จะบอกอย่างนี้คือมันจะมีอันนี้ครับผมที่ New Balance มี New Balance Fuelcell TC สีใหม่ออกด้วยนะครับอย่างนี้คือเขาขายที่ Central Eastville จริงๆแล้วขายทุกๆที่ที่เป็นช็อป New Balance นะแต่ก็อย่างนี้ครับจะบอกว่ามาเล่นสนุกสนุกกันซะหน่อยถ้าใครมาที่ Central Eastville มาที่งาน Gentleman Collection และแวะมาที่ช็อป New Balance นะครับคนที่ซื้อ New Balance Fuelcell TC คนแรกนะครับบอกที่ช็อปเขาไปเลยนะครับว่าถ้ามาซื้อคนแรกนะในระหว่างหลังจากที่ลงคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวมารับกล่องรองเท้า Keep in Box จากผมไปเลยนะครับเดี๋ยวจะให้พนักงานเขาช่วยจดชื่อที่อยู่ไว้ให้นะครับอย่าลืมนะท่านแรกเท่านั้นที่มาซื้อ Fuelcell TC สีใหม่นะครับก็จะได้ กล่องรองเท้า Keep in Box ไป อย่าลืมนะครับ มาได้นะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ ที่ Central Eastville นะครับผม
ครับที่ผมดีไซน์เขาจะไม่เหมือนกันเลย
ครับ
แค่สัมผัสในการเปิด พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายดีของของเราทั้งหมด
โอเคใช่
นี่คือตัว
ของนั้นเนี่ย
ตัวไหนที่เป็นแบบ popular ที่สุด
โอเค เจ๋งมากนะ ก็เดี๋ยวแวะมาดูนะครับที่ Central Eastville นี่ก็มาอยู่กับแบรนด์ Boy London หนึ่งในแบรนด์ที่ร่วมกับงาน Gentleman Collection ที่ Central Eastville นะครับ นี่น้องอะไรนะคะ
ปันค่ะ
น้องปันนะคะ
สวัสดีค่ะจากบอยลอนดอนนะคะ
วัน โอเค ซึ่ง Boy London เขาเอาคอลเลกชันพิเศษมาพิเศษยังไงบ้างน้องปันเล่าให้แฟนฟังก่อน
ก็คือที่เนี่ยพิเศษมากจริงๆ คือเราคัด item ที่ฮอตฮิตมากๆเลยของ
ครับ
Boy London นะคะ ซึ่ง Boy London ของเรานำเข้าจากเกาหลีเลยโดยตรงนะคะเป็นแบบ
นำเข้าจากเกาหลี
ใช่ค่ะ เป็นแบบ street brand ที่ดังมากๆเลยแล้วเขาก็แบบเป็นนำนำเข้ามาเป็นเจ้าใหญ่เจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไปแล้วนะครับ วันนี้ไป Central Eastville มานะครับ ก็งาน Gentleman Collection นะครับ ก็มี item น่าสนใจหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็ถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม ก็ได้พาไปร้านรองเท้าด้วยหนึ่งร้านคือ Skechers นะครับผม ก็วันนี้ก็มีทั้งน้องมี่ มีทั้งพี่หยี ขอบคุณมากนะครับพี่หยี มาหลายเทปแล้วครับครับผม
ยินดีครับยินดีครับ
พี่หยีเป็นไงบ้างวันนี้น้องมี่น่ารักไหม
ดี <laughs> ให้พูดยังไงดี
โอเค ก็ก็ขอบคุณน้องมี่นะครับ ก็ติดตามน้องมี่ได้ตามช่องน้องมี่ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคงมีได้ไปทำกิจกรรมกับน้องมี่เพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยแล้วกันนะครับ ก็มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่า รองเท้า Skechers ที่น้องมี่หรือว่าที่เราพาน้องมี่เข้าไปลองเนี่ยชื่อรุ่นอะไรนะครับ พิมพ์คำตอบมาตามลิงก์ด้านล่างโอ้ยไม่ใช่ พิมพ์คำตอบมาตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ผมจะเอาคำตอบที่ตอบถูกต้องนะครับ ทุกคำตอบเนี่ยมา สุ่มจับเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของกล่องรองเท้า Keep in Box ไปนะครับผมก็สามารถตอบเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ วันนี้ก็หมดแล้วพี่หยีนะ เหนื่อยมากนะครับวันนี้ติดรถพี่หยีกลับบ้านมาเพราะว่าเอารถไปเข้าศูนย์นะครับขอบคุณมากครับพี่หยี
ครับผม ครับ
วันนี้ทั้งขับรถให้แล้วก็ทั้งไปเดินเป็นเพื่อนด้วยนะครับผมหลายเทป
คุ้มเลย
คุ้มคุ้มโคตรคุ้มเลย ก็อ่า ก็เดี๋ยวเตรียมพบกับตัว TonixTV ในรูปแบบ หลายๆแบบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้พักหลังก็ไม่ค่อยได้อยู่ในในในสตูเท่าไหร่ก็ออกมาข้างนอกเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับถ้าใครชอบไม่ชอบยังไงก็บอกมาได้นะครับผมก็ขอคำแนะนำหน่อยว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างชอบอยู่ที่สตูหรืออยากให้พูดถึงเรื่องอะไรแนะนำมาได้นะครับผมหรือ inbox มาคุยกันได้นะครับ ก็วันนี้เท่านี้ก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันนะครับก็ เราเจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หยี
สวัสดีครับ